สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAYTOUCH โอเคครับวันนี้ก็มีปืนเข้ามาใหม่นะครับเป็นปืนสกานะเออผมมีงบอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เพชรนะที่จริงอ่ะเออเรามาดู teaser กันก่อนนะเฮ้ย โคตรเท่ มาเอ้ยอุ้ยแยกร่างประกอบร่างโคตรสวยอ่ะโคตรเท่อ่ะเออ เอ้ยอุ้ยอย่างสวยดูปลาฉลามสีแดงครับปลาฉลามสีแดงโคตรสวยโคตรสวยผมอย่างชอบอ่ะ <laughs> ที่จริงมีอยู่ประมาณพันสามร้อยเพชรนะพอดีว่าตอนที่ผมตอนที่ผมสุ่มครั้งแรกเนี่ยผมไม่ได้อัดไงผมกดอัดไปแล้วแหละแต่มันไม่อัดให้ผม เออแล้วนี้แล้วทีนี้ผมก็เลยค่อยมาแล้วทีนี้ผมมองเห็นไงว่ามันไม่ได้อัดผมก็เลยมาอัดใหม่เออต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ มาดูกันว่างบพันสามเนี่ยพันสามร้อยเพชรเนี่ยจะได้ไหมจะได้ครอบครองไหมเออแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะสรุปให้ดูด้วยนะว่า มันหมดไปประมาณกี่เพชร เออโอเค มา status ของสกาฉลามแดงก็ประมาณ damage หนึ่งอัตราการยิงลั่นสองนะ เอออัตราการยิงสองแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ลดลงเหลือเป็นหนึ่งนะโอ้มาเลยสุ่มรอบแรกไปเลยสี่สิบเก้าเพชรโอเค มาดู สี่สิบเก้าเพชรไป อะไรออก อือหือสเก็ตบอร์ดแซนต้าสเก็ตบอร์ดครับสเก็ตบอร์ดมา มาเก้าสิบเก้าเพชรไหนดูดิอะไรออกอืม เออแน่นอน อะไรอ๋อ กล่องกล่อง มาต่อไป โอ้โหล่มออกว่ะเพื่อนล่มออกว่ะเพื่อน มาสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรดูดิ เฮ้ยเฮ้ย สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรออกว่ะเฮ้ย เฮ้ยถือว่าไม่เกลือครับถือว่าไม่เกลือครับจากพัน ดูดูค่อนข้างสวยค่อนข้างสวย ดูดู อย่างชอบอ่ะดู อิจฉาดิอิจฉาดิอิจฉาดิพี่เอพี่อาจจะไม่ได้นะให้ดูนะไม่ไม่ได้อัปเกรดหรือว่าเล่นเล่นให้ดูนะพอดีว่า พี่มีเพชรอยู่แค่นี้มันอัปเกรดไม่ได้ไง เออเพชรมันมีน้อยเกินอัปเกรดไม่ได้ มาเพชรเหลือหกร้อยยี่สิบเพชรนะเดี๋ยวผมจะไปสุ่ม ปืน เอ เค Dragon นะครับเพราะว่าผมอยากได้นะเพราะว่ามันค่อนข้างแรงเออเดี๋ยวจะไปดูที่ ร้านค้าร้านค้าแคนก่อนนะเพราะว่ามันจะลดเพชรด้วยไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่สามสิบหกเพชรเองนะจะหกสิบเพชรอะยังถูกอะ พอดีก็ซื้อไปทีละกล่องสองกล่องบ้างแหละเนี่ยเอามามาสามกล่องสุดท้ายมา เปิดดูดิ โบ๊ะบะเข้าให้อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงสามอันเลยครับ โอเค มาเหลืออยู่ห้าร้อยสิบสองเพชรนะเออเดี๋ยวจะลองไปสุ่มมาดู น่าจะได้อยู่นะสิบกล่องห้าร้อยสิบสองเพชรโอเคเดี๋ยวไปหา เอ เค Dragon กันนะผมค่อนข้างชอบปืนนี้แม่งโคตรแรงอ่ะผมบอกเลย แรงกับลั่นเร็วเข้ามาเถอะอัดตัวแป๊บเดียวแตกผมบอกเลย ลั่นเร็วเขานิยมลากหัวไงอันนี้อัดตัวโคตรแรงผมบอกเลย เอ เค Dragon อ่ะ ไหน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 อยู่ไหนเนี่ยโอ้ค่อนข้างที่จะเก่าแก่แล้วนะปืนเนี้ย มาสิบกล่อง เดี๋ยวคูปองลดราคาก่อนเหลือห้าร้อย <laughs> พอดีตังหมดมา มาดูเลย โบ๊ะเขาให้โอ้เกลือ เฮ้เฮ้ยออกว่ะออกว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะโคตรคุ้มอะงานนี้โคตรคุ้มอะพันสามร้อยเพชรอะโคตรคุ้มอะผมบอกเลยเฮ้ยยังชอบอะ โคตรคุ้มอะเอ้ยแค่ เอ เค Dragon เนี่ยบางคนก็สุ่มกันหมดหลายหมื่นนะเออ เอ เค Dragon นี่ค่อนข้างแรงนะ มาไหนดูดิ เนี่ยไปดูปืนผมอาจจะไม่ได้อัปเกรดปืนสกาให้ดูนะครับ เพราะว่าผมมีเพชรไม่พอก็เลยไม่ได้อัพเดี๋ยวจะเล่นสะสมเอาแล้วกันดู เอ เค ไปก่อน เฮ้อสวยไหมดู ดู status มันนะครับ damage สองอัตรายิงหนึ่งอ่ะโคตรแรงอ่ะผมบอกเลย มาเดี๋ยวมาดูกันที่สกาดีกว่านะสกาอืมหายไปไหนเนี่ย ไหนสกา นี่ไงสกานี่ นี่สกาตอนนี้ก็อยู่เลเวลหนึ่งนะพอดีว่าไม่มี ไม่มีตังค์อัพ <laughs> status มันก็ไอ status เต็มๆอ่ะมันก็ประมาณ damage หนึ่งอัตราการยิงลั่นสองนะ เอออัตราการยิงสองแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ลดลงเหลือเป็นหนึ่งนะ พอดีว่าผมไม่ได้อัพไงก็เลยเป็น damage หนึ่งแล้วก็ลั่นหนึ่งแล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่สองนะครับพอดีเราต้องอัพเป็นเลเวลเจ็ดมันถึงจะแรงเออสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบแนวที่ผมสุ่มหรือว่าอยากให้ผมสุ่มแล้วก็เล่นให้ดูด้วยคอมเมนต์ได้เลยนะครับพอดีว่าผมยังไม่รู้ไงว่าคนผู้ชมอ่ะต้องการต้องการอะไรไงเออคอมเมนต์บอกกันด้วยนะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ